เพื่อนจะเห็นว่าคือเขาดีจริงๆค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยเพื่อนๆค่ะ แล้วลดลงไปเลย เนี่ย นี่จากแบบว่าเหมือนขาวๆค่ะเพื่อนๆจากขาวๆเนาะเนี่ยค่อยๆแดงสิ่งนี้เลยค่ะ
นี่
สูตรไล่หอยทากนะคะ ราคาถูกค่ะเพื่อนๆไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆเลยจ้าเพื่อนๆ โอ้โห ดอกสวรสค่ะเพื่อนๆจ๋านี่บานอีกแล้วค่ะเขาบานแต่ตอนบ่ายๆนะคะแล้วก็เห็นผึ้งนะบินมาผสมเกสรให้อยู่ดีใจจังเลย <laughs> มะนาวค่ะเพื่อนๆนี่มาแตกตาดอกอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ โอ้โหนี่ขนาดฝนตกดีๆนะคะเพื่อนๆนี่แตกยอดแตกใบกันได้ดีมากๆและผลละค่ะแม่ก้อยนี่ผลเล็กๆก็มีนะคะเพื่อนๆโอ้โหโอ้โหมะนาวของเราค่ะเพื่อนๆจ๋าลูกใหญ่ๆก็มีโอ้ ดกมากค่ะเพื่อนๆเนี่ยโอ้ดกทุกจุดเลยนะคะดกทุกฤดูกาลเลย สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำสูตรนี้พืชงามเขียวดกดีไล่แมลงและกำจัดหอยแบบง่ายๆเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
สูตรนี้พืชงามเขียวดกดีป้องกันเชื้อราไล่หอยและแมลงแบบง่ายๆนะคะวัสดุหลักของเรานะคะวันนี้นะคะ
อันดับแรกนะคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำสูตรปุ๋ยแห้งไล่แมลงในดินกันก่อนแรกนะคะเป็น ขี้เถ้าถ่านนะคะขี้เถ้าถ่านนะคะหนึ่งชามเลยนะคะในขี้เถ้าถ่านนะคะเขามีทั้งสารซิลิก้าและสารซิลิคอนนะคะและยังมีแคลเซียมและยังมีโพแทสเซียมนิดๆนะคะเพื่อนท่านไหนปลูกไม้ผลนะคะไม้ผลของเพื่อนๆไม่หวานไม่อร่อยเลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆโรยขี้เถ้าถ่านนะคะไปที่โคนต้นเลยนะคะขี้เถ้าถ่านเลยค่ะสุดยอดที่ทำให้พืชนะคะรสชาติหวานกรอบอร่อยไล่มดไล่แมลงที่ซุกซ่อนในดินแบบง่ายๆนะคะด้วยขี้เถ้าถ่านนะคะสำคัญนะคะในขี้เถ้าถ่านนะคะเขายังเป็นสารป้องกันเชื้อราแบบง่ายๆสูตรดั้งเดิมสูตรโบราณค่ะจากคุณยายของแม่ก้อยเลยค่ะสีดำๆนี่คืออะไรคะแม่ก้อยนี่คือแกลบดำนะคะคือทำมาจากนะคะแกลบดิบๆนะคะแล้วก็เผานะคะก็จะกลายเป็นแกลบดำอย่างนี้นะคะเพื่อนๆสามารถนะคะหาซื้อแกลบดำนะคะได้จากร้านขายต้นไม้เลยนะคะในแกลบดำนะคะเขามีไนโตรเจนสูงเร่งการเจริญเติบโตของรากฝอยพืชได้เป็นอย่างดีต้นไม้ของใครไม่งามมีอาการใบเหลืองนะคะต้นโทรมมากนี่เพื่อนๆโรยง่ายๆด้วยแกลบดำนะคะที่หน้าดินกันเลยนะคะประโยชน์ของแกลบดำนะคะยังสร้างพงอากาศในดินได้เป็นอย่างดีทำให้ระบบรากพืชเดินเต็มที่เร่งการเจริญเติบโตแบบง่ายๆนะคะด้วยแกลบดำกันเลยนะคะเป็นขี้ไก่นะคะผสมแกลบนะคะเพื่อนๆมีขี้หมูนะคะขี้เป็ดนะคะหรือขี้วัวนะคะ
ด้วย คะ
ใช้แทนได้เลยนะคะ
ดับต่อไปค่ะเป็นดินร่วนนะคะหนึ่งส่วนนะคะเพื่อนๆและอันดับต่อไปค่ะก็เป็นนะคะผงชูรสจ้าโมโนโซเดียมกลูตาเมต
เริ่มเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
ใส่ดินกันก่อนเลยนะคะเพื่อนๆอ่าแม่ก็ขอเพิ่มนะคะดินอีกหนึ่งขันนะคะเป็นดินเก่าในบ้านนะคะหรือดินในกระถางนะคะได้เลยนะคะเพื่อนๆใส่แกลบไปเลยค่ะเพื่อนๆแกลบดำนะคะเพื่อนๆจ๋า
ค่ะ
ใส่ปุ๊บนี่พืชนี่เขียวปั๊บทันใจเลยค่ะเพื่อนๆทดลองได้เลยค่ะแกลบดำนี่เห็นผลค่ะขี้ไก่ผสมแกลบค่ะเพื่อนๆขี้ไก่เขามีฟอสฟอรัสสูงนะคะต้นไม้ของใครนะคะยังไม่ติดดอกเลยค่ะแม่ก้อยใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆใส่ค่ะขี้เถ้าเลยค่ะหนึ่งชามเลยค่ะ
ใช่ ใส่
หนูปลูกพริกค่ะไม่ได้กินพริกเลยค่ะแม่ก้อยพริกของหนูเป็นโรคกุ้งแห้งพริกเน่านะคะนี่เพื่อนๆป้องกันเชื้อราตั้งแต่ทางดินเลยนะคะสำหรับพริกนี่
เพื่อนใส่สิ่งนี้เลยนะคะผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมต
สองช้อนนะคะ หนึ่ง สองค่ะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ผสมนะคะส่วนผสมนะคะให้เข้ากันค่ะดินดีให้ดินเลี้ยงพืชนะจ๊ะทำสูตรนี้ค่ะไว้ปลูกต้นไม้พืชผักนะคะหรือไว้เป็นปุ๋ยโรยหน้าดินได้เลยเสร็จแล้วนะคะเราก็มาดูวิธีใช้เลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ใช้นะคะหนึ่งถึงสองช้อนนะคะต่อกระถางได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยได้อะไรมาคะนี่บัวบกโขดค่ะแม่ก้อยขอขอบคุณนะคะแม่หมกนะคะเพื่อนบ้านค่ะท่านได้บัวบกโขดมาแล้วก็เลยมาแบ่งให้แม่ก้อยนะคะ แม่ก้อยเพิ่งปลูกค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ก้อยลองก้นหลุมเลยนะ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆป้องกันเชื้อราในดินได้เป็นอย่างดีเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตนะคะบัวบกโขดค่ะเพื่อนๆวางเลย นี่ค่ะ นี่ มะลิไม่ออกดอกเลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้ช้อนนี้เลยนะคะเร่งเขียวแก้อาการมะลิของเพื่อนๆมีอาการใบหงิกใบงอใบจุดใบด่างนะคะไม่ออกดอกนะคะแม่ก้อยใช้ช้อนนี้เลยค่ะกระถางนี้คือผลงานเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าดูสิคะ เนี่ยจากที่ไม่ออกดอกค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้คือแบบว่าเราเห็นผลเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าป้องกันเชื้อราทางดินได้ด้วยนะคะเพื่อนๆโรยเลยค่ะ ปรับค่า พี เอช ในดินด้วยนะคะทำให้ดินของเราจ้าไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างจนเกินไปนะคะปลูกผักชีฝรั่งไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยขั้นแรกนะคะให้เพื่อนๆเปลี่ยนที่วางนะคะคือผักชีฝรั่งเนี่ยเขาชอบแบบร่มๆนะคะแบบไม่ชอบแดดนะคะเพื่อนๆเพียงเพื่อนๆเปลี่ยนที่วางนะคะแล้วก็ใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆช้อนเลยค่ะเพื่อนๆโรยเลยค่ะเพื่อนๆ จะทำให้ผักชีฝรั่งของเพื่อนนะคะกลับมาเขียวนะคะแตกใบแตกยอดได้ดีค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะใบล่างนะคะที่แบบโทรมๆไม่งามนะคะเด็ดใบล่างออกเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้นะคะเด็ดเลยไม่ต้องให้ไปเป็นภาระกับต้นแม่เขาค่ะเดี๋ยวเขาจะแตกยอดแตกใบใหม่นะคะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะแล้วถ้ามีดอกนะเพื่อนๆก็ตัดเลยจ้ะตัดดอกออกไปเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค เพื่อนท่านไหนปลูกมะละกอนะคะมะละกอของหนูค่ะแม่ก้อยใบเหลืองค่ะใบจุดใบด่างช่วงนี้ฝนตกเยอะค่ะแม่ก้อยนี่เชื้อราบุกที่รากของเพื่อนๆแล้วนะคะนี่แล้วก็เชื้อราทางใบอีกค่ะเพื่อนๆนี่ ดูดินในกระถางเลยค่ะโอ้โหไม่เหลืออะไรธาตุสารอาหารแล้วจ้าก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆมีแกบมีขี้ไก่นะคะมีขี้เถ้าค่ะเพื่อนๆโรยลงไปเลยปุ๋ยง่ายๆเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตนะคะป้องกันเชื้อราสุดง่ายจ้า เขียวทันใจสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆและเมื่อเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ราดตามด้วยน้ำสะอาดได้เลยจ้าเพื่อนๆจ๋า ราดรดเลยนะคะ ปุ๋ยทางดินสูตรนี้นะคะเราจะใช้นะคะทุกสิบห้าวันนะจ๊ะ โรยเลยค่ะเพื่อนๆราดรดเลยมะกอจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆปุ๋ยสูตรนี้ดีมากๆค่ะทำไว้ใช้เลยนะ
ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะเพื่อนๆจะพบว่าฝนตกไม่หยุดไม่ถอยเลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆดูในกระถางนะเพื่อนจะพบสิ่งนี้เลยจ้านี่คือหอยทากค่ะ โอ้โหเจริญเติบโตได้ดีมาก ยั้วเยี้ยนะคะเต็มกระถางกันอย่างนี้เลยค่ะนี่สิ่งนี้เลยค่ะสูตรไล่หอยทากนะคะราคาถูกค่ะเพื่อนๆ
นี่ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆโรยเลยจ้าเพื่อนๆนี่ โรยเลยนะคะ รอบๆเลยจ้า ช่วงนี้อากาศชื้นสูงค่ะไล่หอยทากได้ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้นะคะป้องกันเชื้อราได้ด้วยโอ้โหมดแมลงยั้วเยี้ยเลยค่ะแม่ก้อยไม่รู้เขาจะเดินไปไหนกันเพื่อนๆดู โอ้เยอะแยะนะคะนี่เพื่อนๆโรยนี่เลยค่ะเพื่อนๆโรยเลยค่ะ นี่อย่างนี้เลยนะคะจุดที่เพื่อนๆเห็นว่าเขามีมดมากวนนะเพื่อนๆโรยเลย ไล่ไปเลยค่ะเพื่อนๆ แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำสูตรเร่งดอกเร่งผลสุดง่ายนะคะไล่หนอนไล่แมลงไล่เพี้ยสุดง่ายนะคะจากสูตรโบราณเลยนะคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆทำสูตรไล่แมลงแบบธรรมชาติก่อนเลยนะคะเราใส่ขี้เถ้านะคะห้าช้อนค่ะเพื่อนๆ ต่อน้ำหนึ่งลิตรอย่างนี้เลยนะคะหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าเสร็จแล้วเพื่อนๆก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะสูตรนี้เลยค่ะมีโพแทสเซียมสูงนะคะ โพแทสเซียมสูงนี่จะดียังไงคะแม่ก้อยจะทำให้พืชผักของเรานะคะเจริญเติบโตได้ดีเร่งการเจริญเติบโตตั้งแต่ระบบนะคะรากลำต้นกิ่งก้านใบดอกและผลส่งผลให้ไม้ผลของเพื่อนๆนะคะรสชาติดีค่ะหวานกรอบอร่อยนะคะเร่งการแทงช่อดอกได้เร็วเร่งสีเร่งดอกค่ะเร่งเปิดตาดอกแบบง่ายๆด้วยสูตรโบราณอย่างนี้เลยนะคะด้วยขี้เถ้าถ่านนะคะแล้วก็ไล่แมลงก็สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะทำเสร็จแล้วนะคะใช้ได้ทันทีหรือเพื่อนๆจะทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะก็จะมีสี ใสๆอย่างนี้เลยค่ะเสริมความแข็งแรงค่ะให้กับต้นไม้พืชผักของเราค่ะจะทำให้ใบพืชของเพื่อนๆค่ะใบเขียวใบมันค่ะไม่มีแมลงมากวนค่ะเพื่อนๆเนี่ยทดลองใช้ได้เลยค่ะได้นะคะต้นแสงเงินแสงทองมาใหม่ค่ะเพื่อนๆจากคุณยายแม่ก้อยให้มานะคะ ราดรดเลยค่ะคือเขามีอาการสียังไม่สวยนะคะเร่งสีได้ดีสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดรดลงดินเลยนะคะ ราดรดเลย นี่เสน่ห์จันแดงค่ะเพื่อนๆเนี่ยก้านเขาแดง สวยมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้นะคะทุกสามวันค่ะเพื่อนๆเป็นปุ๋ยบำรุงทางดินแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆแสงเงินแสงทองเช่นกันค่ะอีกต้นหนึ่งค่ะเพชรน้ำหนึ่งค่ะลาดรถเลย ต้นหนึ่งค่ะอัญมณีค่ะเพื่อนๆดู เพื่อนจะเห็นว่าคือเขาดีจริงๆค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยเพื่อนๆค่ะ ลาดรถลงไปเลย นี่จากแบบว่าเหมือนขาวๆค่ะเพื่อนๆจากขาวๆเนาะเนี่ยค่อยๆแดงค่อยๆชมพูกันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆอัญมณีค่ะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบไม้ใบนะคะไม่ว่าจะเป็นมอนสเตอร่านะคะทรายใบสักนะคะหรือยางนานะคะเพื่อนๆจ๋าอยากให้ใบเขียวใบมันนะคะใบงามๆแบบง่ายๆนะคะนี่ใช้อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆก็เตรียมเลยค่ะฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาดหนึ่งลิตรเพื่อนๆใส่น้ำสะอาดนะคะครึ่งหนึ่งนะคะแล้วเพื่อนๆก็ใส่น้ำขี้เถ้าหรือน้ำด่างแบบธรรมชาตินะคะอีกครึ่งหนึ่งนะคะนี่หนึ่งต่อหนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่ฉีดพ่นไปที่ต้นไม้พืชผักที่เพื่อนๆรักเลยค่ะเพื่อนๆไม้ที่เน้นใบสวยค่ะไม่ควรพลาดเลยค่ะเพื่อนๆนี่ฉีดพ่นไปอย่างนี้นะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เฟิร์นค่ะเพื่อนๆโอ้สวยมากๆเร่งเขียวกันแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้นะคะในบ้านนะคะอยากให้เขาเขียวๆสวยๆอยู่เสมอนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นค่ะสูตรนี้เลยค่ะไม้ใบที่เพื่อนๆเลี้ยงไว้ในบ้านนะคะฉีดพ่นได้เลยและเพื่อนๆอย่าลืมนะคะวางไว้ในบ้านสวยๆแล้วนะคะก็อย่าลืมเอาเขานะคะมาตากแดดอ่อนๆนะคะในช่วงเช้าด้วยนะคะเพราะว่าแดดมีความสำคัญมากทำให้พืชแข็งแรงค่ะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำสูตรนี้นะคะเร่งการเจริญเติบโตเร่งเขียวเร่งดอกเร่งผลสุดง่ายนะคะวัสดุอุปกรณ์หลักของเราค่ะเป็นไข่หนึ่งฟองนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตสามารถตรึงไนโตรเจนนะคะลงสู่ดินนะคะเพื่อนๆท่านไหนไม่มีนะจ๊ะใช้น้ำ อี เอ็ม หรือน้ำซาวข้าวได้เลยเพื่อนๆไม่มีจริงๆใช้นมเปรี้ยวหนึ่งขวดนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นผงชูรสนะจ๊ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเร่งดอกเร่งผลสุดง่ายเลยนี่สุดยอดปุ๋ยเลยค่ะนี่คือปุ๋ยกรดอะมิโนแบบง่ายๆนะคะนี่คือน้ำปลาร้าค่ะเราใช้นะคะน้ำปลาร้าหนึ่งแก้วเลยนะคะพริกของใครยังไม่ดกฝรั่งกล้วยมะละกอนะคะยังไม่ดกเลยค่ะแม่ก้อยไม้ผลมะนาวของหนูด้วยค่ะใช้น้ำปลาร้าเลยค่ะหนึ่งแก้วค่ะเห็นผลทันใจมากๆเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะทำให้ขั้วดอกเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะคะและอันดับต่อไปค่ะน้ำด่างแบบธรรมชาติไล่แมลงได้ด้วยนะจ๊ะเป็นปุ๋ยสุดง่ายเลยเริ่มเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าไข่หนึ่งฟองค่ะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้ไม่ใช่เพียงแต่บำรุงสำหรับไม้ผลนะคะไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะใช้ได้ดีเช่นกันค่ะเพราะว่าแร่ธาตุสารอาหารเขาครบมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋าเปลือกไข่ค่ะธาตุอาหารรองจ้าใส่ลงไปเลยสิ่งนี้นะคะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะอันดับต่อไปค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะหนึ่งฝาจ้า แก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างสุดง่ายทำให้พืชกลับมาใบเขียวใบเข้มเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยอันดับต่อไปค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นอย่างดีค่ะแม้กระทั่งช่วงนี้นะคะต้นไม้พืชผักของเพื่อนๆนะคะได้รับแสงน้อยค่ะนี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยได้มากๆเลยค่ะเพื่อนๆเราใช้นะคะหนึ่งร้อยมลนะคะนะจ๊ะหนึ่งร้อยมลค่ะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลย ใส่สิ่งนี้เลยค่ะน้ำปลาร้านะคะหนึ่งแก้วเลยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆไม่มีน้ำปลาร้าใช้ปุ๋ยปลาแทนได้เช่นกันเลยนะคะปุ๋ยกรดอะมิโนแบบง่ายๆค่ะเมื่อเราใช้แล้วนะคะพืชสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลยค่ะ
ต้นไม้
ของใครค่ะยังไม่ติดดอกออกผลนะจ๊ะใช้สูตรนี้เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะสูตรนี้นะคะเราผสมต่อน้ำนะคะยี่สิบลิตรนะคะเพื่อนๆจ๋าเทใส่เลยจ้าอย่างละครึ่งค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะเราจะใช้นะคะสิบห้าวันครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆสารจับใบแบบธรรมชาติค่ะเราใช้นะคะน้ำขี้เถ้าด่างเลยค่ะเพื่อนๆนี่ใส่ลงไปเลยนะคะหนึ่งแก้วนะคะเพื่อนๆค่ะท่านไหนปลูกผักกินใบค่ะนี่ใช้น้ำขี้เถ้าด่างเลยค่ะเพื่อนๆทำให้ใบพืชผักของเพื่อนแข็งแรงค่ะหวานกรอบอร่อยจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลยค่ะ อย่างละครึ่งค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะหอยทากค่ะบุกเยอะมากๆเพื่อนๆใช้สิ่งนี้นะคะยาล้างจานนะคะเราใช้นะคะสองช้อนนะคะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกผักกินใบนะคะไม่ต้องใส่น้ำยาล้างจานนะคะเราใส่น้ำขี้เถ้าด่างหรือนมจืดแทนนะคะแทนสารจับใบอะค่ะเพื่อนๆจ้ะใส่ลงไปเลยค่ะวิธีใช้นะคะเพื่อนๆมีแก้วใช้แก้วนะคะครั้งนี้แม่ก้อยใช้เหยือกนะคะเพื่อนๆจ้ะราดรดเลยนี่ตรงไหนมีหอยทากเยอะค่ะแม่ก้อยต้นไม้ไม่งามนะจ๊ะใช้สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดรดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆกำจัดหอยทากได้เป็นอย่างดีนะคะทำให้พืชกลับมาใบเขียวเข้มใบงามสวยนะจ๊ะนี่เป็นบอนสีกวนอิมค่ะเพื่อนๆต้นไม้ไม่งามค่ะแม่ก้อยเชื้อราบุกนะคะที่รากนะคะทำให้พืชของหนูนะคะมีอาการถึงขั้นเน่านะคะเพื่อนๆเน่าเป็นยังไงคะคือยอดเนี่ยจะแบบเหมือนจะเน่าอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ใบก็จะอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ราดรดสูตรนี้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะพรวนดินด้วยนะอาการเหมือนไม่ดีนะคะอาการเน่าๆนะเพราะถ้าเป็นกระถางนะคะเพื่อนๆยกมาวางไว้ที่นะคะที่มีแดดส่องด้วยนะคะมะนาวของใครไม่ดกเลยนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆอู้ดกจริงๆ เพื่อนๆราดรดเลยค่ะราดรดนะคะที่ชายพุ่มนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ราดรดที่ต้นด้วยนะจ๊ะ เร่งดอกเร่งผลกันแบบง่ายๆเลย
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนค่ะ